นายกลอยและนางเที่ยงสองสามีภรรยามีอาชีพทำนาทำไร่อยู่ที่บ้านท่าแค ตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับมีลูกชายเพียงคนเดียว ตั้งชื่อว่านายโทน ซึ่งเป็นเสมือนแก้วตาดวงใจของสามีภรรยา ได้รับการเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมชนิดริ้นไม่ให้ตายไรไม่ให้ตอมก็ว่าได้ เจ้าโทนก็เลยกลายเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองและเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ ตะกลอยยายเที่ยงไม่ได้คำนึงถึงพฤติกรรมของลูกที่แสดงออกมากลับมองเห็นว่าเป็นเรื่องน่ารัก เป็นความไร้เดียงสาแกไม่เคยคิดว่าวันข้างหน้าเด็กที่มีพฤติกรรมแบบนี้จะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหา ตะกลอยไม่เคยสอนหรือว่าปลูกฝังในเรื่องมารยาทที่ดีของคนไทย ไม่รู้จักการโน้มน้าวจิตใจของลูกให้ใฝ่ใจในธรรมะ ตลอดจนขนบธรรมเนียมอันดีงาม ไม่เคยพาลูกไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมในพุทธศาสนาเพื่อให้เด็กได้ยึดถือเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เป็นคนดีของสังคมไทยต่อไป คนมีธรรมะฝังอยู่ในใจในชีวิตจะพบแต่ความสุขสงบไม่ต้องร้อนรนกระวนกระวายเพราะพระเพลิงกิเลสมันเผาผลาญ สังคมปัจจุบันจะเห็นว่ามีแต่การแข่งแย่งชิงดีกันเอาเปรียบกันหวังเป็นใหญ่เป็นโตเหนือกว่าใครบ้างก็อยากจะรวยทางลัดอยากจะเป็นมหาเศรษฐีถึงแม้จะต้องทำผิดกฎหมาย ด้วยเหตุนี้สังคมไทยก็เลยเหมือนเป็นสังคมเห็นแก่ตัว ต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายซึ่งฝ่ายหนึ่งอ้างว่าตัวเป็นฝ่ายถูกเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายธรรมะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายอธรรมต่างฝ่ายต่างก็มุ่งที่จะเอาชนะคะคานกัน ก็เลยเป็นสังคมที่ไม่น่าอยู่ ดังนั้นผู้ใหญ่นี่จะต้องใฝ่ที่จะทำดีต้องทำตัวเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเด็กๆประเทศชาติของเราถึงจะดำรงคงอยู่ต่อไปได้ เมื่อเจ้าโทนโตถึงวัยจะเข้าโรงเรียนอนุบาลได้แล้วตะกลอยก็พาลูกชายไปฝากเรียนที่โรงเรียนอนุบาลเอกชน ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในเมืองลพบุรี ปัญหาก็เกิดขึ้นกับตะกลอยและยายเที่ยงที่ทำให้หนักใจอยู่ทุกวัน เพราะเจ้าโทนไม่อยากไปโรงเรียนอ้างว่าที่โรงเรียนไม่มีใครรักพวกเพื่อนๆชอบแกล้งโทนครูก็ดุ เมื่อถึงเวลาเช้าโทนก็ไม่ยอมตื่นนอนต้องลากตัวมาอาบน้ำป้อนข้าว ไม่เคยทันเวลาขึ้นรถโรงเรียนมารับสักวันเดียวตาพลอยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่โรงเรียนเป็นประจำเรียนไปเรียนมาก็อ้างว่าครูตีอยู่เสมอขอให้พ่อแม่เปลี่ยนโรงเรียนใหม่ จะจริงเท็จแค่ไหนตะกลอยก็เชื่อลูกเพราะขณะนั้นมีข่าวลงในหน้าหนังสือพิมพ์ ว่าครูพี่เลี้ยงเด็กบางคนที่โรงเรียนจ้างมานี่มักจะมีปัญหาเนื่องจากเป็นคนไม่มีนิสัยรักเด็กอย่างจริงใจ เมื่อมีปัญหาทางครอบครัวก็มักจะเก็บอารมณ์ร้ายๆมาลงที่ตัวเด็กเล็กๆซึ่งเด็กเล็กไม่รู้ประสีประสาอะไรไปด้วยก็ต้องพลอยมาโดนเป็นที่ระบายอารมณ์ เช่นโดนดุดาหยิกตีอะไรต่อมีอะไร จนเป็นข่าวที่เราได้พบกันอยู่เสมอ เรื่องเหล่านี้ผู้บริหารโรงเรียนต้องคอยหมั่นเอาใจใส่ดูแล สำหรับเรื่องของเจ้าโทนนี่กว่าจะเรียนจบออกมาจากชั้นอนุบาลปีที่สองนี่ต้องย้ายที่เรียนอยู่ใกล้บ้านแล้วก็มีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันเยอะ แต่ที่ไหนได้กลับต้องพบปัญหาเรื่องเจ้าโทนทำให้เสียเงินอย่างมาก เพราะว่าเจ้าโทนเห็นใครมีของเล่นอะไรโทนจะต้องมีเหมือนเขาหรือว่าจะต้องมีดีกว่าแต่ผลการเรียนกลับมีระดับต่ำต่อมาก็ติดเพื่อนฝูงชอบพากันไปเที่ยวตามห้างสรรพสินค้า พอเรียนอยู่ชั้นป สี่ ก็ขอเงินซื้อโทรศัพท์มือถือเหตุผลก็เพื่อเอาไว้ปรึกษาเวลาเรียนไม่เข้าใจ แต่แท้จริงแล้วเอาไว้คุยกับเพื่อนผู้หญิงถ้าโทรไปหาเพื่อนชายก็ต่อเมื่อทำการบ้านไม่ได้ ขอคัดลอกการบ้านเพื่อให้พ้นจากการถูกครูทำโทษ พอเจ้าโทนเรียนมาถึงป ห้า ก็เริ่มโกหกตะกลอยว่าจะไปเรียนคอมพิวเตอร์เพราะที่โรงเรียนสอนมีคอมพิวเตอร์จำนวนจำกัดต้องรอคิวกันมากทำให้การเรียนไม่ติดต่อกันตะกลอยก็ดีใจที่ได้เห็นลูกชายคิดก้าวหน้า คิดทำตนให้ทันตามความเจริญสมัยใหม่แกก็สนับสนุนให้ลูกไปเรียน ที่แท้เจ้าโทนใช้เวลาไปเล่นเกมกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานในร้านเกมวัยรุ่นทุกคนก็ปล่อยอารมณ์กันอย่างอิสระบางคนก็มีการเล่นแข่งขันเป็นเกมการพนัน เด็กที่เข้าไปเล่นทุกคนจะใช้คำพูดหยาบๆคายๆไม่รู้ไปสรรหาคำหยาบโลนพวกนี้มาจากไหน แม้แต่ตากลอยและยายเที่ยงที่แอบฟังเจ้าโทนพูดโทรศัพท์กับเพื่อนก็ยังสงสัยว่าลูกไปจำเอาคำพูดหยาบคายเหล่านี้มาจากใคร ตลอดระยะเวลาที่โทนเข้าเรียนป หนึ่ง ถึงป หก ผลการเรียนโดยเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยร้อยละห้าสิบสี่ เกือบรั้งสุดท้ายอาการร่อแร่เกือบจมน้ำตายแต่ถึงกระนั้นตะกลอยแกก็ต้องวิ่งวุ่นกระเสือกกระสนหวังหาทางให้ลูกได้เข้าโรงเรียนมัธยมศึกษาของรัฐเพราะอยากให้ลูกได้เข้าเรียนในสถานศึกษาที่มีชื่อเสียงแกจะได้มีหน้ามีตา แต่พอเจ้าโทนเข้าไปเรียนม หนึ่ง ในโรงเรียนของรัฐได้ ภาคเรียนเดียวเกรด คะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าที่ทางโรงเรียนกำหนดต้องซ่อมหลายวิชา ทำให้เจ้าโทนนึกอายเพื่อนๆก็บอกพ่อแม่ว่าโรงเรียนที่เรียนอยู่นะเข้มงวด ทั้งระเบียบวินัยและการเรียนการสอนทำให้โทนเรียนไม่ทันเพื่อน ก็เลยเกิดความละอายถ้าไม่ได้ย้ายโรงเรียนก็จะลาออกมาอยู่บ้านเฉยๆทำให้ตะกลอยต้องนำลูกโทนไปฝากเรียนที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง โรงเรียนแห่งนี้เอาใจผู้ปกครองและก็นักเรียนดีเหลือเกินผู้บริหารโรงเรียนหวังให้โรงเรียนเป็นเพียงสถาบันทางธุรกิจคิดจะเอาแต่เงินลูกเดียว ส่วนเรื่องผลการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องรอง ก็เลยไม่ต้องสงสัยเลยว่าโรงเรียนแห่งนี้สะสมเด็กนอกลู่นอกทางเอาไว้มากมาย ทุกครั้งที่มีข่าวในทางอกุศลลงในสื่อต่างๆก็ไม่แคล้วไปจากโรงเรียนแห่งนี้ ดังนั้นเจ้าโทนก็เลยซึมซับเอาพฤติกรรมของเพื่อนๆที่ไม่ดีไว้มากพอดู เว้นแต่ยังไม่ออกลายให้เห็นยังคงเก็บซ่อนไว้ เพราะว่าพ่อแม่ของเขาเริ่มบ่นแล้วเฝ้าตอกย้ำไม่ให้เกินเลยไปจากสภาพนักเรียน จนกระทั่งเจ้าโทนสามารถเรียนจนจบชั้นม สาม ได้เกรดเฉลี่ยเกือบตกอีกเช่นเคย จึงคิดว่าถ้าขืนเรียนต่อไปก็คงไม่ไหวแน่ก็เลยบอกตะกลอยยายเที่ยงขอไปเรียนสายอาชีพหรือว่าอาชีวศึกษา เจ้าโทนคิดว่าถ้าหากจะไปสอบเข้าในวิทยาลัยเทคนิคคงสอบเข้าเรียนไม่ได้แน่นอน ก็เลยขอสมัครเข้าเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคเอกชนซึ่งทางโรงเรียนเขารับทุกคนไม่มีปัญหาใดๆที่สุดนายโทนก็ได้มาสวมเครื่องแบบนักเรียนอาชีวศึกษาของสถาบันแห่งหนึ่ง สวมเสื้อช็อปถือไม้ที ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญที่ใช้ป้องกันตัวหรือว่าต่อสู้กับนักเรียนต่างสถาบันก็ได้ เจ้าโทนเริ่มคุ้นเคยกับเพื่อนๆซึ่งมีทั้งเพื่อนหญิงเพื่อนชายที่มีรสนิยมความคิดเป็นไปในแนวเดียวกัน ก็รวมตัวจับกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆของสถาบันแห่งนี้ แต่พอนานๆเข้าชมรมในกิจกรรมกลายเป็นก๊วน ที่จะเริ่มชักนำไปในทางที่ไม่ดีเช่นมีการตั้งแก๊งแข่งมอเตอร์ไซค์ หรือว่านัดไปพบปะสังสรรค์กันนอกสถานที่มีการตั้งวงกินเหล้าสูบบุหรี่มั่วเซ็ก บางคนก็ตกเป็นทาสของยาเสพติดเพราะว่าถูกรุ่นพี่เข้ามาชักนำครอบงำเอาไว้ ที่ร้ายที่สุดก็คือชอบก่อเรื่องยกพวกเข้าตีกันกับสถาบันอื่นๆอยู่เสมอ ทำให้ครูอาจารย์และผู้ปกครองต้องเดือดร้อนไปตามๆกัน พอทางตำรวจสอบสวนก็อ้างว่าเพื่อศักดิ์ศรีของสถาบัน เออช่างน่าสงสารคำว่าศักดิ์ศรีของสถาบันเหลือเกิน มันหมายถึงคุณความดีที่สถาบันสั่งสมมาไม่ใช่ความเก่งกล้าในทางที่ผิดๆอย่างที่คิดการมาปกป้องสถาบันด้วยเหตุผลที่ว่าเนี่ยเป็นการเข้าใจผิดอย่างมหันต์ หน้าที่ของนักเรียนก็คือเรียนไม่ใช่มาเป็นนักเลงอันธพาลเกเรข้างถนน มีบ่อยครั้งเมื่อเกิดการต่อสู้กันอย่างติดพันของวัยรุ่น ฝ่ายที่มีกำลังน้อยกว่าก็มักจะเป็นฝ่ายแพ้ก็หนีหนีขึ้นมาบนรถเมล์ประจำทาง พวกมันก็ยังตามมาตีรันฟันแทงกันบนรถเมล์เมื่อคนขับรถเขาห้ามปรามพวกมันก็รุมสกรัมคนขับรถซะย่ำแย่หรือบางคนก็เอาก้อนหินขว้างปาเข้ามาในรถถูกผู้คนที่ไม่รู้อิโนอิเหน่ด้วยถึงกับหัวแตกตาบอด ร่างกายพิการไปก็มีอ่า เห็นไหมว่ามันเกิดจากความคึกคะนองของเด็กที่ไร้สำนึกดี พอตำรวจจัดการดำเนินคดีก็หาว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปรักปรำทำเกินเหตุกับลูกของตัวเอง พ่อแม่แบบนี้ปัจจุบันนี้มีเยอะเป็นพวกรักลูกไม่ถูกทางไม่รู้จักแยกแยะความถูกต้องอะไรผิดอะไรถูก เมื่อเจ้าโทนเข้าเรียนระดับปวชปีที่สอง มันก็พยายามอ้อนพ่อแม่ให้ซื้อมอเตอร์ไซค์อ้างว่าต้องคอยรถเมล์ประจำทางนาน บางครั้งก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรือว่าบนรถเมล์คนโดยสารก็แน่นบางครั้งก็ต้องยืนไปตลอดสาย ถ้าหากไม่ได้มอเตอร์ไซค์มันก็จะเลิกเรียนไม่เรียนแล้ว เมื่อพ่อแม่เห็นลูกยื่นคำขาดอย่างนั้นก็เกรงว่าลูกจะไม่ไปโรงเรียนทำให้เสียโอกาสในการสร้างอนาคต ก็พาเจ้าโทนไปเลือกมอเตอร์ไซค์คันที่ถูกใจ แน่นอนวัยรุ่นสมัยนี้ก็ต้องเลือกมอเตอร์ไซค์รูปร่างกระทัดรัดเพรียวลมทันสมัย ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันในหมู่วัยรุ่น เมื่อโทนได้มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ขับขี่ไปโรงเรียนพวกเพื่อนนักศึกษาหญิงเห็นเข้าต่างก็กรี๊ดกันด้วยความสนใจ ก็เป็นโอกาสให้โทนเริ่มกลายเป็นคนเจ้าชู้มีโอกาสพานักศึกษาหญิงซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปทานข้าวกลางวัน ไปร้องเพลงกันในร้านคาราโอเกะในยามค่ำคืนหรือว่าพาแฟนไปเที่ยวในวันหยุด ในที่สุดเจ้าโทนก็ได้พบคนที่ถูกใจเป็นผู้หญิงชื่ออรชร เพื่อนนักศึกษาหญิงเป็นคนสวยนิสัยดีเธอเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี เจ้าโทนก็พยายามหาโอกาสใกล้ชิดเคยพาอรชรนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่บ้าน แต่ถูกคุณพ่อของอรชรต่อว่าเอาอย่างเสียหาย พ่อแม่ของอรชรยังเป็นคนค่อนข้างหัวโบราณ แกบอกว่าตราบใดที่ลูกสาวของแกยังอยู่ในวัยเรียนแกจะไม่ยอมให้ลูกของแกมาทำตัวเหลวไหลอย่างนี้หน้าที่ของนักเรียนก็คือเรียนไม่ใช่มาหาแฟน เรื่องแฟนเมื่อเรียนสำเร็จมีงานทำเป็นหลักเป็นฐานลูกจะเลือกรักใครต่อใครก็ไม่มีใครว่าอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ขอร้องเจ้าโทนอย่าได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับลูกของแก เรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นทำให้เจ้าโทนผิดหวังในตัวอรชรมาก มันก็ตัดสินใจเลิกสนใจอรชรหันไปสนใจอัญชลีลูกสาวแม่ค้าในตลาดสด อัญชลีเป็นนักศึกษารุ่นน้องมีความสนใจเจ้าโทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อเจ้าโทนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ไม่นานอัญชลีก็เหมือนเป็นเงาตามตัว ไม่ว่าเจ้าโทนจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนก็จะมีอัญชลีนั่งเบียดซ้อนท้ายไปด้วยทุกครั้ง แต่พอถึงปลายปีอัญชลีไม่มีโอกาสได้สอบผ่านระดับปวชได้เพราะว่าต้องขอพักการเรียนไปโดยอ้างกับสถาบันการศึกษาว่าป่วย สาเหตุที่แท้จริงก็เพราะเธอตั้งท้องมาได้สามเดือนแล้วอันเนื่องมาจากความคึกคะนองและความประมาทของทั้งสองฝ่ายก็ได้เกิดศึกมารหัวขนขึ้นมา ฟ้องความดีในตัวเธอ เมื่อเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นมาอย่างนี้อัญชลีและเจ้าโทนก็ปรึกษากันหาทางออกโดยไม่ให้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายรู้ถึงเรื่องนี้ในที่สุดก็ตกลงกันว่า จะไปจ้างหมอเถื่อนทำแท้งเอาเด็กออกเพื่อจะได้กลับเข้ามาเรียนใหม่ ทั้งสองก็ต้องปั้นเรื่องโกหกพ่อแม่อัญชลีโกหกพ่อแม่ว่าจะเข้าไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมที่กรุงเทพ ส่วนเจ้าโทนก็โกหกเอาเงินพ่อแม่มาจำนวนหนึ่งเพื่อไปทัศนศึกษาที่ศูนย์อุตสาหกรรมรถยนต์ภาคตะวันออก แต่แท้ที่จริงทั้งสองเดินทางไปพบหมอเถื่อนทำแท้งที่จังหวัดปทุมธานี ขณะที่หมอเถื่อนกำลังจะดำเนินการเอาเด็กออกมานั้นตำรวจปทุมธานีก็เข้าล้อมบ้านหมอเถื่อนไว้ได้ แล้วก็จับทุกคนในที่เกิดเหตุไปโรงพักเพื่อดำเนินคดี พอข่าวเผยแพร่ออกมาทางสื่อต่างๆก็ทำให้พ่อแม่ของอัญชลีและเจ้าโทนเดินทางมายังโรงพักที่เมืองปทุมธานี โทนและอัญชลีคิดว่าเมื่อพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายมาแล้วก็คงจะหาทางช่วยเหลือให้เขาพ้นผิดได้ แต่พ่อแม่ของอัญชลีกลับฟ้องเจ้าโทนในข้อหาล่อลวงข่มขืนกระทำชำเราจนลูกสาวของแกตั้งท้อง แถมยังพามาทำแท้งเพื่อจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ขอให้ตำรวจจัดการดำเนินคดี ทางฝ่ายพ่อแม่ของเจ้าโทนเพื่อรู้ความจริงก็ให้รู้สึกเสียใจมากไม่คิดว่าเจ้าโทนจะเลวร้ายถึงขนาดนี้ในที่สุดก็ต้องปล่อยให้โทนเข้าไปรับกรรมในคุกในตารางถึงสิบปี สำหรับอัญชลีนั้นไม่ได้รับโทษเพราะว่าเจ้าโทนขอรับผิดฝ่ายเดียวอัญชลีรับปากโทนที่จะเลี้ยงลูกที่เกิดมาใหม่ให้ดีที่สุดแต่พอเวลาผ่านไปไม่กี่ปีเธอก็ได้พบรักกับผู้ชายคนใหม่เธอก็ตัดสินใจแต่งงานไปอยู่กินกับผู้ชายคนใหม่อย่างมีความสุข ส่วนลูกที่เกิดกับเจ้าโทนนั้นเธอให้ พ่อแม่ของเธอรับภาระเลี้ยงดูต่อไป การที่เจ้าโทนต้องอยู่ในคุกถึงสิบปีมันเหมือนเจ้าโทนตกนรกทั้งเป็น ก้าวแรกที่เข้าไปในแดนตาราง หมดอิสรภาพเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดคนคุก ถูกจำกัดพื้นที่ถูกกำหนดเวลาในการกินอยู่หลับนอนทุกฝีก้าวที่เคลื่อนไหวต้องอยู่ในการควบคุม มองไปรอบๆตัวก็เห็นแต่กำแพงล้อมรอบไม่เห็นทิวไม้อะไร พอสายๆถึงได้เห็นดวงตะวัน มองขึ้นไปก็เห็นแต่หอคอยมียามนั่งสังเกตการอยู่ทุกสี่มุมคุก บนกำแพงก็มีแต่สายไฟฟ้าแรงสูงอ่ารอว่าใครจะกล้าขึ้นไปสัมผัสกับมันบ้าง รับรองว่าชั่วพริบตาในตัวจะดำเหมือนตอตะโก เจ้าโทนทนติดคุกอยู่ประมาณเจ็ดปีก็ได้อิสระออกมาดูโลกภายนอก ขณะติดคุกอยู่เจ็ดปีกลับมาก็เหมือนจะจำทิวไม้แถวบ้านไม่ได้แล้วเพราะความเจริญของเมืองเข้ามารุกป่า โทนก็รู้ว่าอัญชลีแต่งงานไปกับผู้ชายคนใหม่แล้วก็พยายามหาโอกาสเข้าไปพบลูกชายที่บ้านอัญชลี แต่พ่อแม่ของอัญชลีก็พยายามกีดกันไม่ให้พบกันแถมยังประกาศว่าหากเข้าไปในบ้านจะแจ้งตำรวจ หาว่าบุกรุก เจ้าโทนก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เลิกเป็นคนดื้อรั้นช่วยพ่อแม่ทำมาหากินทำไร่ไถนาตามประสา และบอกกับพ่อแม่ว่าปีนี้โทนตั้งใจจะบวชให้พ่อแม่สักหนึ่งพรรษา ทำให้ตากลอยและยายเที่ยงยกมือขึ้นวันทาสาธุด้วยความดีใจจนน้ำตาคลอ ที่เกิดมาจะได้บวชลูกชายเมื่อตายไปจะได้เกาะชายพระเหลืองขึ้นสู่สวรรค์ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับโทนเหมือนมีคนมาตามทวงหนี้กรรมจริงๆเพราะในตอนบ่ายของวันรุ่งขึ้นก็มีเพื่อนของโทนที่อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันมาชักชวนให้ไปตกเบ็ดที่สะพานข้ามคลองชลประทาน ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากบ้าน ขณะนั้นปลากำลังว่ายขึ้นไปทางต้นน้ำชุกชุมน้ำในคลองนั้นลึกมากทอดแหหรือว่าลงข่ายก็ไม่ติดปลาต้องตกเบ็ดได้อย่างเดียว โทนซึ่งมีเบ็ดตกปลาทันสมัยก็กูลีกูจอตามเพื่อนไปยืนหย่อนเบ็ดแล้วก็สาวเบ็ดตกปลาที่กลางราวสะพาน ปรากฏว่าตกปลาตัวใหญ่ๆได้หลายตัวก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านเพื่อจะเอาปลาที่ตกนี้ไปให้แม่ทำอาหารเย็น เวลานั้นเองก็มีรถปิกอัพวิ่งมาด้วยความเร็วสูงจากถนนสายโรงพยาบาล และในพริบตานั้นก็ได้มีรถบรรทุกวิ่งมาจากสายคันคลองชลประทานเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานที่โทนกับเพื่อนยืนตกเบ็ดอยู่ วงเลี้ยวของรถบรรทุกตีวงกว้างทำให้รถปิกอัพคันนั้นเห็นว่าคงไม่พ้นจากการเฉี่ยวชนแน่ๆก็เลยหัก หักรถหลบรถปิกอัพแฉลบขึ้นบนฟุตบาทอัดร่างของเจ้าโทนและเพื่อนๆไปติดกับราวสะพาน ทั้งโทนและเพื่อนร่างแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ตำรวจตามจับรถคู่กรณีได้ทั้งสองคันมาดำเนินคดีส่งฟ้องศาลอ่า ต่างก็รับโทษไปตามกฎหมายแต่คนที่ได้รับความทุกข์ระทมก็คงจะเป็นตากลอยและยายเที่ยงเพราะต้องเสียลูกชายคนเดียวไปโดยไม่มีวันกลับมาแล้ว นี่แหละครับคือหนี้เวรกรรมของเจ้าโทน ที่ถูกตามทวงให้ชดใช้กรรม ทั้งบัญชีหนี้กรรมที่ติดค้างในชาตินี้และบัญชีหนี้กรรมในชาติก่อน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเกิดมาในชาตินี้ครับก็ควรจะมุ่งทำความดีคิดดีพูดดีทำดียึดเอาหลักธรรมของพระพุทธองค์เป็นสรณะในการดำเนินชีวิตนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาใช้หนี้กรรมให้กับใครๆนะครับ พระวัดไหนวัดไหนท่านก็เทศว่าฆ่าคนเนี่ยมันบาป ตายไปจะตกนรก แต่คนก็ยังฆ่ากันอยู่ทุกวัน เฉพาะที่เป็นข่าวก็มากพอดูแล้วไอ้ที่ไม่เป็นข่าวนี่ก็ยังมีอีกเยอะ การค้าขายที่ไม่ชอบธรรมเนี่ย ก็คืออาวุธที่ใช้ฆ่าคน พระพุทธเจ้าท่านก็เตือนว่า อย่าทำเลย เป็นบาปค้าขายมนุษย์ก็อย่าค้ามันเป็นบาป พระพุทธเจ้าท่านห้ามไม่ให้ประพฤติปฏิบัติ พระก็เทศกลัวคนจะตกนรก ควรจะละควรจะหลีกให้ห่างเพราะมันบาป แต่ก็เหมือนคนจะไม่กลัวฆ่ากันตายเป็นเบื่อไม่เว้นแต่ละวัน วันนี้ก็ตายไปแล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นใครอีกก็คอยติดตามข่าวหนังสือพิมพ์เอาเอง อ่าเสียงปืนนี่ดังขึ้นที่โน่นดังขึ้นที่นี่ ลูกปืนปลิวข้ามหัวไปข้ามหัวมา ใครๆก็รู้ว่าอาวุธปืนมีไว้สำหรับฆ่าคนอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ปืนก็มีวางขายกันให้เกลือใครใครจะค้าก็ค้าใครใครซื้อก็ ก็ ไปซื้อกัน นายประเสริฐกับนายสมชายสองคนนี่เป็นเพื่อนกันเป็นคนบ้านทุ่งสองห้องอำเภอสามเงา จังหวัดตากครับ เห็นเพื่อนๆมีปืนเขาเอาออกมาอวด ทั้งคู่ก็กระลิ้มกระเลียเอามือลูบลูบคลำคลำอยากจะมีปืนกับเขาบ้าง แล้วคนเราเมื่ออยากจะได้อะไรมันก็ต้องดิ้นรนหาเอาจนได้ และแล้วนายประเสริฐกับนายสมชายก็ไปซื้อปืนพกมาคนละกระบอกสมใจนึก วันนั้นที่วัดข้างบ้านเขามีงานประจำปี พอค่ำลงฝูงชนก็หลั่งไหลเดินเข้าประตูวัด พวกเด็กๆก็นั่งกันเต็มอยู่ที่หน้าจอหนัง เสียงโฆษกก็ประกาศผ่านไมโครโฟน เรียกร้องให้คนเข้าไปชมงานในวัด เมื่อมีงานวัดก็ต้องมีเครื่องดีดสีตีเป่าไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง จำเป็น ขาดเสียไม่ได้เพราะสิ่งจำเป็นเป็นของประโลมโลกว่างั้นวัดไหนเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้น นายประเสริฐกับนายสมชายนี่เมาแปร่ไปจากบ้าน ทั้งคู่พกปืนคู่ใจไปด้วยเพราะเห็นว่ามันโก้ดีที่พกไปไม่ได้กะว่าจะเอาไปยิงใครหรอกพกไปโก้ๆอย่างนั้นแหละ โดยปล่อยให้ด้ามปืนโผล่ออกมาให้คนเห็นซะหน่อย คนทั้งสองก็เดินเตร่เข้าไปในบริเวณวัด แต่คนทั้งสองก็ไม่ได้เฉลียวใจว่ามีคนเดินตามมาห่างๆนายประเสริฐกับนายสมชายเดินไปทางไหนคนนั้นก็ติดตามไปด้วยไม่ให้คลาดสายตาเลย มันจะเป็นคราวเคราะห์หามยามร้ายของใครก็เหลือที่จะเดา นายประเสริฐกับนายสมชายก็เดินผ่านไปทางนายแม้นผู้ใหญ่บ้านโดยบังเอิญ คนที่ตามมาติดๆรีบเดินเข้าไปเกาะแขนผู้ใหญ่แม้น ผู้ใหญ่จ๊ะ ผู้ใหญ่ช่วยจัดการกับไอ้เสริฐกับไอ้สมชายให้ทีเถอะ ทั้งคู่เลยมันเมาด้วยมันพกปืนมาด้วย อ้าว ก็ไอ้เสริฐมันลูกชายป้าสุกเองแล้วทำไมป้าสุกไม่ห้ามมันเองอ่ะข้าจะไปห้ามมันได้ที่ไหนล่ะ ถ้าข้าห้ามได้ จะมาบอกเองเหรอ ป้าสุกแกเอามือดันหลังผู้ใหญ่แม้นอ่า ทีนี้ผู้ใหญ่แม้นก็คิดในใจเอ๊ะเล่นกับคนเมาเห็นทีจะยาก แม้ว่าจะเป็นคนรู้จักชอบพอกันก็ตาม จะผลีผลามเข้าไปห้ามก็ไม่ได้ ผู้ใหญ่แม้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ยืนลังเลไม่กล้าทำตามที่ป้าสุกแกบอก ป้าสุกก็ดันหลังผู้ใหญ่แม้นให้เดินเข้าไปหานายประเสริฐ ไปสิผู้ใหญ่เข้าไปห้ามมันหน่อยเถอะ พอป้าสุกแกดันอย่างนั้นผู้ใหญ่แม้นแกก็ไม่อยากไป ผู้ใหญ่แม้นก็เซไปเซมาเมื่อมีการดันกันไปดันกันมาคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาก็พากันหันมามอง เป็นเหตุให้คนในบริเวณนั้นพากันมามุงดู ส่วนนายประเสริฐกับนายสมชายก็มามุงดูกับเขาด้วย เมื่อเผชิญหน้ากับลูกชายป้าสุกแกก็โมโหใหญ่ ก็ร้องตะโกนขึ้นบอกว่าไอ้เสริฐเอ็งกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะเอาปืนมาให้ข้า แกพูดแล้วก็ชี้มือไปที่นายประเสริฐนายประเสริฐอยู่ในสภาพมึนเมา ก็เกิดบันดาลโทสะขึ้นมาก็ใครไม่เกี่ยวว่าหลีกคนที่มงดูอยู่ไม่มีใครหลีกอะ เหมือนก็ยิ่งยุให้คนมามุงดูมากขึ้นไอ้ของอย่างนี้คนชอบดูอยากรู้อยากเห็น เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเมื่อนายประเสริฐยิง นายสมชายก็ยิงตามพวกไทยมุงก็แตกฮือทันทีพวกที่ถูกลูกหลงก็บาดเจ็บล้มระเนระนาด ปรากฏว่าตายไปสามคน เสียงคนเจ็บครางกันระงมเลยผู้ใหญ่แม้นกับป้าสุกเปิดหายไปทางไหนไม่มีใครรู้ เหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไปนานแล้ว แต่รอยแผลเป็นที่ฝังอยู่ในหัวใจนายประเสริฐกับนายสมชายนี่ยังรักษาไม่หาย ยังเป็นตราบาปฝังอยู่กลางใจอย่างไม่มีวันจะลบเลือนได้ เสียงร้องไห้ครวญครางกันระงมของคนเจ็บในวันนั้นยังตามมาหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาไม่มีวันเลือนหมดสิ้นไปได้ นายสมชายกับนายประเสริฐต้องโทษ ฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองคนละหนึ่งปีหกเดือน และต้องโทษฐานฆ่าคนตายอีกยี่สิบปี มันไม่คุ้มกันเลยที่มีปืนไว้พกเล่นโกโก้อวดคนในครั้งนั้นกว่าจะคิดได้มันก็เกิดความเสียหายขึ้นมาแล้ว คุกตารางเป็นด่านแรกที่นายประเสริฐกับนายสมชายได้เดินเข้าไปชดใช้กรรม และแม้ว่าคนทั้งสองได้พ้นโทษออกมาแล้วเขาก็ยังใช้กรรมไม่หมด เขายังจะต้องเดินเข้าไปชดใช้กรรมอีกด่านหนึ่งด่านนั้นก็คือด่านพญายม นายประเสริฐมองเห็นด่านพญายมนี่ยืนจังก้าขวางทางอยู่ อ่าภายในเนี่ยเต็มไปด้วยเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชติช่วง เขาก็แสนที่จะรันทดใจเหลือประมาณ กว่าจะคิดได้ก็แก้ไขอะไรไม่ทันซะแล้วตอนที่นายประเสริฐเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เขาก็ระหกระเหินมาเป็นคนงานทำไร่มันสำปะหลังถึงจังหวัด จันทร์ปราจีนบุรีครับ คนเราเกิดมาไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมไปได้แม้จะหลบหลีกพ้นคดีอาญาก็ตาม แต่ไม่มีใครจะหลบหลีกให้พ้นด่านพญายมได้ละแม้แต่คนเดียว ทำบาปทำกรรมอันใดไว้นะครับ ยังไงมันก็ต้องชดใช้แน่นอนอยู่แล้ว